เสียงรถยนต์แล่นผ่านไปอย่างรวดเร็วขณะนางเอกเดินกลับบ้านจากมหาวิทยาลัยหลังจากเรียนหนักมาตลอดทั้งวันเธอรู้สึกหิวและเหนื่อยแต่ในใจยังมีความรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พบกับแม่ที่รออยู่ที่บ้าน เมื่อเปิดประตูบ้านนางเอกพบกับความเงียบสงัดที่ปกติจะมีเสียงพูดคุยกันของแม่และเพื่อนแต่วันนี้กลับเงียบผิดปกติเธอเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นและพบว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาข้างๆแม่ของเธอ ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะแม่ยิ้มอย่างอบอุ่นแต่สายตาของนางเอกมองไปที่ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขามีใบหน้าที่หล่อเหลาดูอ่อนเยาว์กว่านางเอกมากจนทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจ นี่คือพี่โจเขาเป็นสามีใหม่ของแม่แม่พูดด้วยเสียงมีความสุขแต่กลับทำให้หัวใจของนางเอกเต้นแรงด้วยความไม่พอใจ สวัสดีครับพี่โจกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มที่ดูมีเสน่ห์แต่กลับทำให้นางเอกรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง สวัสดีนางเอกตอบเสียงเบาหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่แน่ใจเธอไม่อยากเชื่อว่าแม่จะตัดสินใจแต่งงานกับชายหนุ่มคนนี้ ค่ำคืนเริ่มเข้ามาแม่และพี่โจพูดคุยกันอย่างมีความสุขแต่สำหรับนางเอกแล้วทุกคำพูดที่เธอได้ยินกลายเป็นเสียงรบกวนที่ทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการในขณะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารนางเอกคิดถึงเวลาที่เคยมีแม่เพียงคนเดียวและตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป หลังจากอาหารค่ำนางเอกขอตัวขึ้นไปห้องเธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในบ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงไปมากเกินไปขณะนอนอยู่บนเตียงความคิดมากมายวิ่งเข้ามาในหัวเธอไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้จะอยู่กับเธอตลอดไปหรือไม่ ในคืนที่มืดมิดนางเอกตัดสินใจว่าต้องทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้เธอรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะหาทางออกจากความรู้สึกไม่พอใจนี้แม้ว่าเธอจะไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรแต่เธอรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว รุ่งเช้าแสงแดดส่องเข้ามาในห้องนอนนางเอกตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจเธอพยายามเก็บความรู้สึกไม่พอใจ เอาไว้แต่ยิ่งคิดถึงพี่โจและความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปกับแม่ยิ่งทำให้เธอรู้สึกอยากจะออกจากบ้าน หลังจากอาบน้ำและแต่งตัวเสร็จนางเอกเดินลงมาที่ห้องครัวพบกับแม่และพี่โจกำลังนั่งกินอาหารเช้าอยู่แม่ยิ้มให้เธออย่างสดใส ขณะที่พี่โจยิ้มตอบแต่ความรู้สึกในใจของนางเอกกลับตรงกันข้าม เช้านี้เรามีแผนไปทำอาหารที่ตลาดกันไหม แม่ถามด้วยความตื่นเต้นพี่โจเขาอยากลองทำอาหารไทย นางเอกรู้สึกไม่อยากเข้าร่วมแต่ไม่รู้จะพูดอย่างไร ไอ เอ็ม เอ็ม ไม่ค่ะฉันมีการบ้านต้องทำเธอตอบเสียงเบาแล้วรีบเดินออกจากห้อง ในขณะที่นางเอกนั่งอยู่ที่โต๊ะทำการบ้านเธอไม่สามารถมุ่งเน้นได้เลยสายตาของเธอไปหยุดที่หน้าต่างมองดูโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยชีวิตชวาและความคิดเกี่ยวกับการออกจากบ้านเริ่มเข้ามาในหัวอีกครั้ง นางเอกตัดสินใจจะไปหามิตรสหายเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่เธอเผชิญอยู่เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาน้ำเพื่อนสนิทของเธอน้ำฉันอยากเจอเธอวันนี้ ได้สิเราไปคาเฟ่ที่เราชอบกันนะ น้ำตอบกลับด้วยเสียงสดใส หลังจากนั้นไม่นานนางเอกก็ไปถึงคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆที่เธอชื่นชอบน้ำรออยู่ที่โต๊ะพร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆและรอยยิ้มที่สดใส เป็นไงบ้างน้ำถามเมื่อเห็นนางเอกนั่งลงดูเหมือนมีอะไรไม่สบายใจนะ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแม่แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าฉัน นางเอกเริ่มเล่าโดยไม่สามารถเก็บความรู้สึกได้อีกต่อไป น้ำทำหน้างงอ้าวแล้วเธอรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันกลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง นางเอกพูดพร้อมกับน้ำตาเริ่มคลอเบ้าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับแม่เปลี่ยนไปฉันรู้สึกเหมือนต้องออกไปจากที่นั่น น้ำเอื้อมมือไปจับมือของนางเอกถ้าเธอรู้สึกไม่ดีก็อย่าอยู่ที่นั่นเลยไปหาที่ที่เธอรู้สึกดีขึ้นดีกว่า คำพูดของน้ำกระตุ้นให้จิตใจของนางเอกเริ่มชัดเจนมากขึ้น เธอตัดสินใจว่าจะหาทางออกจากบ้านหลังนี้เพื่อค้นหาความเป็นตัวเองและจะไม่ยอมให้ความไม่พอใจนี้เข้ามาครอบงำชีวิตของเธอ เมื่อกลับถึงบ้านในช่วงเย็นนางเอกรู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นใหม่ ในใจเธอเริ่มรวบรวมสิ่งของและจัดกระเป๋าเตรียมตัวสำหรับการออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ก่อนที่เธอจะเข้านอนนางเอกได้เขียนข้อความในสมุดบันทึกของเธอ พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีอีกต่อไป รุ่งเช้าแสงแดดส่องสว่างนางเอกตื่นขึ้นมาในเวลาเช้าตรู่ความรู้สึกตื่นเต้นและกังวลปะปนกันอยู่ในใจเธอเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการออกจากบ้านหลังจากอาบน้ำและทานอาหารเช้าเธอจึงได้เวลาอำลาสถานที่ที่เคยมีความสุขและความทรงจำ เมื่อเดินลงบันไดไปที่ห้องนั่งเล่นแม่และพี่โจกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกาแฟพวกเขายิ้มให้เธอแต่รอยยิ้มของนางเอกกลับแฝงไปด้วยความอึดอัดใจ วันนี้เป็นวันที่ดีนะแม่พูดขึ้นเรามีแผนไปเที่ยวสวนสาธารณะกันไหม ไม่ค่ะฉันมีแผนอื่นนางเอกตอบเสียงมั่นใจพร้อมกับเตรียมกระเป๋าที่จัดเตรียมไว้แล้วฉันจะออกจากบ้านวันนี้ ออกจากบ้านหมายความว่ายังไงแม่พูดด้วยความตกใจขณะที่พี่โจมองเธอด้วยความงุนงง ฉันหมายความว่าฉันจะไปหาที่อยู่ใหม่และจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นางเอกตอบด้วยเสียงที่หนักแน่นขึ้น เธอคิดดีแล้วเหรอ แม่ถามอย่างกังวลเรายังสามารถคุยกันได้ถ้าหากเธอไม่สบายใจ มันไม่ใช่เรื่องที่คุยกันได้อีกแล้วแม่ฉันรู้สึกไม่เหมือนตัวเองในบ้านนี้ นางเอกพูดด้วยน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้าฉันต้องการหาที่ที่ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แม่และพี่โจเงียบไปเพียงชั่วครู่ก่อนที่พี่โจจะพูดขึ้น ถ้านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขก็ทำเถอะครับ นางเอกมองพี่โจแล้วรู้สึกประหลาดใจที่เขาสนับสนุนเธอแต่แม่กลับยังคงเงียบอยู่แววตาของแม่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลเธอรู้ว่าแม่รักเธอแต่ความรักนั้นอาจทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ฉันจะไม่ลืมเรื่องดีๆที่เรามีร่วมกันนะ นางเอกกล่าวก่อนที่จะเดินออกจากบ้านไป ขณะเดินออกจากบ้านนางเอกรู้สึกเหมือนปลดปล่อยจากการกดดันที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีเธอใช้เวลาเดินไปที่สถานีรถประจำทางและเมื่อขึ้นรถบัสไปยังเมืองที่เธอเลือกเธอก็รู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อมาถึงเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่านนางเอกเริ่มมองหาที่พักเธอพบกับหอพักเล็กๆที่มีบรรยากาศอบอุ่นและราคาย่อมเยาเธอตัดสินใจเช่าห้องพักทันที ในห้องพักเล็กๆนั้นนางเอกรู้สึกเหมือนมีพื้นที่ส่วนตัวที่เธอสามารถทำในสิ่งที่เธอชอบได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเธอเริ่มจัดห้องให้เข้ากับตัวเองแขวนโปสเตอร์ที่เธอชื่นชอบ และจัดระเบียบสิ่งของต่างๆ ในที่สุดนางเอกนั่งลงบนเตียงแล้ว ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของฉัน เธอพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม นางเอกรู้ว่าการเดินทางนี้จะไม่ง่ายแต่เธอมีความมุ่งมั่นที่จะค้นหาตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ ผ่านไปหลายวันนางเอกเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ ในเมืองที่เธอเลือกเธอสำรวจพื้นที่รอบๆหอพักใหม่ และพบว่ามีร้านกาแฟร้านอาหารและร้านค้ามากมายที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจ ในตอนเช้าหลังจากตื่นนอนเธอออกไปนั่งที่ร้านกาแฟเล็กๆ ที่มุมถนน เพื่อจิบกาแฟและทำการบ้านที่มหาวิทยาลัยบรรยากาศที่นี่ทำให้เธอรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวา ขณะที่นางเอกนั่งอยู่ที่โต๊ะคิดถึงอนาคตของเธอน้ำเพื่อนสนิทของเธอโทรเข้ามา เฮ้ เป็นไงบ้าง ดีมากเลยน้ำนางเอกตอบด้วยความยิ้มแย้ม ฉันเริ่มชอบที่นี่แล้ว ดีใจจัง มีเพื่อนใหม่หรือยัง น้ำถามอย่างตื่นเต้น ยังไม่มีแต่ฉันรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรให้ค้นหาอีกมาก นางเอกตอบ อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีความสนใจคล้ายกัน หลังจากวางสายนางเอกตัดสินใจจะลองเข้าร่วมกิจกรรมที่มหาวิทยาลัย เช่นคลาส เรียนศิลปะ และชมรมต่างๆ เพื่อหาคนที่สามารถเข้ากันได้ เมื่อเข้าคลาสศิลปะนางเอกได้พบกับเพื่อนใหม่ หลายคนที่มีความสนใจในด้านเดียวกันพวกเขาช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิด และประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ระหว่างที่เรียนนางเอกได้พูดคุยกับมินสาวที่นั่งข้างๆ ซึ่งดูเป็นกันเอง และสนุกสนานพวกเขาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับงานศิลปะและความฝันของแต่ละคน ฉันชอบวาดภาพถ่ายจากชีวิตประจำวัน มินบอก มันทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา ฉันก็ชอบเหมือนกันนางเอกตอบด้วยความกระตือรือร้น ฉันคิดว่าจะลองสร้างผลงานเกี่ยวกับชีวิตในเมืองนี้ เมื่อเรียนจบคลาสพวกเขาตัดสินใจไปเที่ยวที่สวนสาธารณะใกล้เคียง เพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้น ในสวนมีบรรยากาศที่เงียบสงบผู้คนพากันออกมานั่งพักผ่อนมีเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานรอบตัว ที่นี่มันช่างสวยงาม นางเอกพูดพร้อมกับมองไปที่ดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย มีนยิ้มนั่นแหละคือสิ่งที่ชีวิตควรจะเป็นสนุกสนานและเต็มไปด้วยสีสัน ในระหว่างการสนทนานางเอกรู้สึกถึงความเชื่อมโยง และความเข้ากันได้กับมีนเธอรู้ว่า เธอได้เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ใหม่ในชีวิตนี้ เมื่อวันผ่านไปความมั่นใจของนางเอกเริ่มกลับมาเธอรู้สึกว่าการตัดสินใจออกจากบ้านนั้นเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง และการมีเพื่อนใหม่ที่เข้าใจเธอทำให้ชีวิตที่นี่ดูมีความหมายมากยิ่งขึ้น ในคืนหนึ่งขณะที่นางเอกนั่งอยู่ในห้องพัก เธอได้หยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้งและเริ่มเขียนความรู้สึกของเธอ การเริ่มต้นใหม่ไม่ง่ายแต่ฉันได้ค้นพบความสุขในสิ่งเล็กๆ และการเชื่อมโยงกับคนใหม่ๆ ชีวิตที่นี่เต็มไปด้วยโอกาสและฉันจะไม่หยุดที่จะค้นหาความฝันของตัวเอง หลังจากการปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่มาได้สักระยะนางเอกเริ่มรู้สึกมั่นใจและมีความสุขกับสิ่งรอบตัวเธอสนุกกับการเรียนและการทำกิจกรรมกับเพื่อนใหม่โดยเฉพาะมีที่คอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้เธอทำสิ่งต่างๆที่เธอรัก ในช่วงสุดสัปดาห์นางเอกตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวงานเทศกาลที่จัดขึ้นในเมืองซึ่งเต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกๆและอาหารที่หลากหลายเมื่อถึงที่นั่นเธอรู้สึกตื่นเต้นกับสีสันและเสียงเพลงที่ดังไปทั่วงานเต็มไปด้วยผู้คนที่พากันมาเที่ยวทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวา นี่คือบรรยากาศที่ฉันชอบมีนพูดด้วยเสียงตื่นเต้นขณะที่พวกเขาเดินผ่านบูธต่างๆนางเอกยิ้มรับใช่เลยมันรู้สึกเหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ พวกเขาใช้เวลาที่นั่นอย่างสนุกสนานตั้งแต่การเล่นเกมการลิ้มลองอาหาร จนถึงการถ่ายรูปกับบูธต่างๆจนกระทั่งไปถึงจุดหนึ่ง ที่นางเอกเห็นคนกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของงานพวกเขากำลังเล่นดนตรีสด นางเอกรู้สึกทึ่งเมื่อเห็นผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเขาดูมีเสน่ห์และมีความสามารถในการเล่นกีตาร์อย่างมากเธอรู้สึกดึงดูดและอยากเข้าไปใกล้ ไปกันเถอะฉันอยากฟังเพลงนี้นางเอกบอกกับมีนขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในกลุ่มคน ขณะที่นั่งอยู่ในกลุ่มผู้ฟังเธอรู้สึกว่าความคิดถึงบ้านและความรู้สึกไม่ดีที่เคยมีเริ่มลดน้อยลงการมีความสุขกับเสียงดนตรีทำให้เธอลืมทุกอย่าง ทันใดนั้นนางเอกเผชิญหน้ากับภาพที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นชายหนุ่มที่เล่นกีตาร์คือพี่โจสามีใหม่ของแม่ นั่นพี่โจนางเอกพูดเสียงเบาทำให้มินหันมามอง เธอรู้จักเขาหรือมินถามด้วยความแปลกใจ นางเอกไม่สามารถตอบได้เธอรู้สึกตื่นตระหนกและอึดอัดใจแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถละสายตาจากเขาได้พี่โจดูสนุกสนานกับเพื่อนๆและไม่มีท่าทีว่าจะเห็นเธอ ไปกันเถอะเราไม่ควรอยู่ที่นี่นางเอกพูดและดึงมีนออกจากที่นั่นโดยรู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มหนักอึ้งเกินไป เมื่อเดินออกมาในที่ที่สงบกว่านางเอกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกลับมาที่เธออีกครั้งเธอไม่อยากให้พี่โจมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใหม่ของเธอเธอไม่ต้องการให้ความทรงจำเก่าเข้ามาขัดขวางการเริ่มต้นใหม่ของเธอ เธอเป็นอะไรไปมีนถามอย่างกังวลดูเหมือนเธอเห็นผี พี่โจสามีใหม่ของแม่ฉันนางเอกตอบอย่างรวดเร็ว โอ้จริงเหรอเธอรู้สึกยังไงมีนถามด้วยความเห็นใจ ฉันไม่รู้ฉันพยายามจะลืมเขาแต่เขากลับเข้ามาในชีวิตฉันอีกครั้ง นางเอกพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าฉันไม่ต้องการให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ฉันพยายามสร้างขึ้นใหม่ มีนยิ้มให้กำลังใจไม่ต้องกังวลไปมันเป็นชีวิตของเธอตอนนี้เธอสามารถควบคุมมันได้อย่าให้คนเก่ามาทำให้เธอรู้สึกไม่ดีอีก นางเอกพยักหน้าและในขณะนั้นเธอก็รู้ว่าตัวเธอเองมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วเธอตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมให้พี่โจมาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอีกต่อไป ใช่ฉันจะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการนางเอกกล่าวด้วยความมั่นใจ เมื่อเธอเดินออกจากงานเทศกาลความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มหายไปพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งและมั่นใจในตัวเองหลังจากวันนั้นนางเอกพยายามที่จะมองข้ามการปรากฏตัวของงอพี่โจในชีวิตของเธอโดยมุ่งเน้นไปที่การเรียนและความสัมพันธ์ใหม่กับมีนและเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีแต่ในใจลึกๆเธอยังคงรู้สึกกังวลว่าพี่โจจะกลับมาในชีวิตของเธออีก หนึ่งสัปดาห์ต่อมาขณะที่นางเอกนั่งอยู่ที่ห้องพักกำลังวาดภาพที่เธอรักอยู่มีนก็มาที่ห้องพร้อมกับข่าวที่ทำให้หัวใจของนางเอกเต้นแรง นางพี่โจจะมาที่งานเลี้ยงเปิดบ้านที่มหาวิทยาลัยในวันเสาร์นี้มีนพูดอย่างตื่นเต้น งานเลี้ยงเปิดบ้านนางเอกถามอย่างกังวล ทำไมเขาถึงไปที่นั่น เขาคือศิษย์เก่าที่นี่ไงเขาอาจจะไปเพื่อสนับสนุนโครงการใหม่มีนอธิบายแต่ไม่ต้องห่วงเราจะอยู่ข้างๆเธอ วันเสาร์มาถึงอย่างรวดเร็วงานเลี้ยงเปิดบ้านเต็มไปด้วยผู้ที่มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองบรรยากาศของมหาวิทยาลัยนางเอกรู้สึกตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกไม่สบายใจที่มีพี่โจเป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์นี้ อย่าไปคิดมากนะมินบอกขณะที่พวกเขากำลังเดินเข้าไปในงานแค่สนุกกับเพื่อนๆเมื่อเข้าไปในงานนางเอกสังเกตเห็นพี่โจยืนอยู่ที่มุมห้องท่ามกลางกลุ่มเพื่อนเก่าเขายิ้มและพูดคุยกับคนอื่นๆดูเหมือนเขาจะมีความสุขมาก เอาละฉันต้องไปหาเขานางเอกบอกกับมินเธอรู้ว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง นางเอกเดินไปยังพี่โจโดยที่หัวใจของเธอเต้นแรงและมือสั่นแต่เธอรู้ว่าถ้าไม่ทำให้ชัดเจน สถานการณ์นี้จะไม่มีวันจบสิ้น พี่โจเธอเรียกด้วยเสียงที่แน่นอน พี่โจหันมามองและยิ้มน้องนางดีใจที่เห็นเธอที่นี่ ฉันต้องการพูดคุยกับพี่นางเอกกล่าวเกี่ยวกับเรา เราพี่โจทำหน้างง ใช่ฉันรู้สึกไม่สบายใจที่พี่มาอยู่ในชีวิตของฉันมันทำให้ฉันคิดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้น นางเอกพูดด้วยเสียงมั่นใจ แต่ตอนนี้ฉัน ต้องการให้พี่รู้ว่าฉันต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่และจะไม่ให้พี่เข้ามาขัดขวางความสุขของฉันอีก พี่โจเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบน้องนางฉันเข้าใจฉันแค่ต้องการให้แม่ของเธอมีความสุขแต่ถ้ามันทำให้เธอรู้สึกไม่ดีฉันจะเคารพการตัดสินใจของเธอ นางเอกรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินคำตอบนั้นขอบคุณค่ะเธอกล่าวฉันไม่อยากให้เรื่องนี้ทำให้เราไม่สบายใจอีกต่อไป หลังจากนั้นพวกเขาก็พูดคุยกันอีกเล็กน้อยก่อนที่นางเอกจะกลับไปหามินความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยมีในใจตอนนี้เริ่มหายไปและแทนที่ด้วยความรู้สึกอิสระ คืนนี้เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะเพื่อนๆทุกคนต่างก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ขณะที่นางเอกรู้สึกว่าเธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เมื่อกลับถึงห้องนอนนางเอกรู้สึกสบายใจและมีความสุขเธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้งและเริ่มเขียนความรู้สึกของเธอ คืนนี้ฉันได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่ยึดติดมานานและได้เรียนรู้ว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปฉันจะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นโดยไม่มีสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ในที่สุดนางเอกก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าและใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ